ครับสวัสดีครับหนุ่มปั้มมือหนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านก็ครับผมเก่าและใหม่นอกและในประเทศ <coughs> มาพี่น้องมา สมตลาดหรอกว่าสมตลาด10ก้อนพี่น้องสอง10ก้อน ผักกับโหระพามื้อนี้มีผัก โหระพายังแตง กะทิริมรั้ว ทางบ้านนี่ละ มาแก้มพี่น้อง ต้องไม่ พริกที่ขายพี่น้องพริก2ค่ายปะทะเดือด นะ ปะทะเดือด มาเขาข้างใต้เก่าโอ้ลมแห้งพี่น้องมื้อนี้ กล่องอีซันเดียเด้อลมแห้ง ลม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 มาพี่น้องมา หาข้าวหาน้ำมากินกันพี่น้อง <coughs> ผมฝากเก่าเขาติดต่อติดตามให้เก่าเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆพี่น้อง มานำเลยผมก่อน ซุปหน่อไม้ ขอบคุณป้า <coughs> ผู้เฒ่าปลูกไว้ว่า บ่ซื้อมันดอก ผมยัง ปิดเขาไว้ก่อน เต้นเสียบดี <coughs> สมตุ้ยผู้ดี คำยังไงหรอพี่น้อง ลม พัด เบิดคืน ยังเว็นมันลมอยู่ คือเบิดคืนเลยพี่น้อง ลม ลมหนาว ลมหนาว ลมหนาวมาเยือนแล้ว ติดของเขาไว้นะ ลมถึก เขาถึกลม แฮงเบิด ลมพัดกระจาดมาเขา ติงไปติงมาอยู่ มื้อหน้า <laughs> ได้กินข้าวในบ้านแล้ว ปอบอยู่ด้วย ก็เลยอิ่มอยู่ โอ้ยพี่น้องลมแฮงโพด พริกหอมหนึ่ง เบิดไว้ถ้วยนะ พริก2ค่ายปะทะเดือด ครับผม ลมแฮงโพด ฝากติดต่อติดตามคือเก่าแล้วครับผมไปเลยหนุ่มปั้มเมืองอุดรครับผม ไม่หรอกเจ็บพริกไม่หรอกพี่น้อง กินแล้วเสยอยากบอกอยู่ครับผมลมแฮงโพดคลิปนี้ยุ่งไรครับสวัสดีครับ